Mm, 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 mm. Early in the morning, before the sun appears, before the world has even stirred, let's get out of here. We don't need to hurry. The road ahead is clear. Let's follow the coast as far as it goes, or until we disappear. That gives me an idea. Let's get lost together. Mm. Let's go chase that postcard. Wish you were here, weather. Let's get lost together. Mm. 'Cause if we don't, I know that I won't even last another year. Mm.
เช้านี้นะคะแม่ออยก็มาวิ่งเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็วิ่งไป ห้า กิโล แม่ออยก็ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะคะ ระยะการวิ่งก็วิ่งแบบช้าๆประมาณแบบให้ได้ประมาณสัก สี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็วิ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปยืดร่างกาย กิจกรรมประจำวันตอนเช้าๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะ พยายามออกกำลังกายในช่วงท้องว่างๆนะคะ ตอนเช้า ถ้าไม่วิ่งก็อาจจะแบบออกกำลังกายเช้าๆบนบ้านนะคะ
ตอนสายๆนะคะ กิจกรรมเฮลตี้อย่างหนึ่งที่แม่ออยทำเป็นประจำก็คือการมาลงสวนปลูกผักค่ะ อย่างวันนี้นะคะแม่ออยก็เริ่มมาทำแปลงผักแล้วค่ะ วันปีนี้ก็จะปลูกผักช้าหน่อยนะคะ เข้าอากิไปแล้ว เหตุผลและข้อดีหลักๆของการปลูกผักกันเองนะคะ นอกจากเราจะได้ผักที่อุดมด้วยสารอาหาร ได้ผักที่สดกรอบอร่อยแล้วนะคะ ผักที่เราปลูกก็จะไม่มีสารพิษ ไม่มีสารปนเปื้อนค่ะ แต่รู้ไหมคะจริงๆแล้ว ถ้าผักของเราแข็งแรงเราก็จะแข็งแรงไปด้วยค่ะ เพราะกิจกรรมที่เราทำในการปลูกผักนั่นเอง อย่างวันนี้นะคะแม่ออยก็มาลงสวน พรวนดิน แล้วก็ขึ้นแปลงผักค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็มีกิจกรรมที่ต้องขยับร่างกายอยู่ตลอดเวลาเลย กว่าเราที่จะได้ผักมาแต่ละต้นเนี่ย ก็ต้องมีกิจกรรมในการเตรียมดิน เตรียมแปลง หว่านเมล็ด รดน้ำ พรวนดิน ดูแลอยู่เสมอค่ะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ กล้ามแขนใหญ่ๆของแม่ออยเนี่ยได้มาจากไหนก็ได้มาจากการทำสวนปลูกผักนั่นเองค่ะ กิจกรรมการปลูกผักนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เฮลตี้มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องออกแรง และได้สัมผัสแสงแดดและก็สายลมค่ะ ทำให้เราได้ขยับแขนขานิ้วมือร่างกายค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ มีงานวิจัยจากอเมริกาบอกเลยนะคะว่าการทำสวนแค่ สี่สิบห้า นาทีเนี่ย เทียบเท่ากับการไปวิ่ง สองจุดสี่ กิโลเมตรใน สิบห้า นาทีเลยค่ะ การลงสวนปลูกผักวันนี้ของแม่ออยนะคะ ก็เทียบเท่ากับการได้เผาผลาญแคลอรี่ เท่ากับการวิ่งประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเลยนะคะ โอ้ย ก็เกือบๆกับเท่ากับตอนเช้าที่แม่ออยวิ่งมาเลยนะเนี่ย แต่ตอนกลางวันนี่ไม่ค่อยไหวนะคะ อาจจะร้อนไปหน่อยนึงค่ะ แต่ก็อาจจะต้องระวังนิดหน่อยนะคะ ในการก้มๆเงยๆนะคะ ผลจากการที่แม่ออยทำสวนเยอะไปนิดนึงก็ทำให้มีปัญหาที่เอวกับหัวเข่านะ อันนี้ก็บอกเอาไว้ให้เพื่อนๆระวังกันนิดนึงค่ะ
Well, I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, no. Don't need a magazine to call me superstar, no. I'm gonna take this little house and make a home.
การลงสวนปลูกผักนะคะ การเตรียมแปลงในขั้นเริ่มต้นอย่างดีเนี่ยก็จะทำให้ผักของเราแข็งแรงค่ะ และเมื่อผักของเราแข็งแรงเราก็จะแข็งแรง เพราะเราได้ออกกำลังกายนะคะ ได้ใช้ร่างกายของเรา และยิ่งได้กินผักที่ปลอดสารพิษอุดมด้วยสารอาหารต่างๆนะคะ ก็ยิ่งทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น วนไปแบบนี้ด้วยค่ะ
Now, and that much I can say. Now.
ก็ตอนนี้นะคะแม่ออยก็ขึ้นแปลงผักไปเสร็จแล้วก็ได้สองแปลงนะ วันนี้ก็เลยจะมาเลือกซื้อต้นกล้าผักค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าต้นกล้าผักที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ราคาไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่นะคะ ในช่วงฤดูอากิหรือช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยแม่ออยก็เลยกะว่าจะมาซื้อเอานะคะ ปีนี้ เพราะอย่างหนึ่งเราก็ปลูกไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ละต้นเนี่ยแม่ออยก็เลยคิดว่า เอ่อ เรามาซื้อ ต้นกล้านะคะที่เขาแข็งแรงเนี่ยเลือกต้นกล้าที่ถูกๆมันน่าจะโอเคกว่าเนาะถ้าเราปลูกกินเองอะมันจะกินไม่ทันใช่ไหมคะถ้าปลูกเหมือนกันซ้ำๆอย่างเงี้ยแม่ออยก็เลยอาจจะเลือกแบบอย่างละต้นสองต้นแล้วก็พยายามเลือกผักปีนี้พยายามเลือกผักที่เราชอบกินเป็นประจำนะคะที่บ้านช่วงนี้ก็จะกินผักสลัดเยอะนิดนึงวันนี้เราก็แม่ออยพามาที่ร้านที่เคยพามาแล้วแหละแล้วก็จากหลายๆร้านที่ไปดูนะคะรู้สึกว่าร้านเนี้ยราคาต้นกล้าผักถูกที่สุดเลยก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าเยนห้าสิบกว่าเยนแล้วก็แพงสุดก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเยนเท่านั้นเองค่ะ
เนี่ยต้นกล้าผักนี่ต้นแบบเจ็ดสิบสามเยนเท่านั้นเอง ส่วนเราก็ เขียนว่าไหนเซนมงนะ ก็คือเป็นตะกร้าสำหรับซื้อผักโดยเฉพาะ นี่ต้นกล้าทุกต้นนะคะ ราคาเจ็ดสิบสามเยนหมดเลย ก็ค่อนข้างถูกนะ ถูกกว่าที่อื่นเลย แต่ชนิดก็จะน้อยลงมาหน่อยนะว่าปีนี้แม่ออยที่บ้านกินผักสลัดเยอะก็จะเลือกผักสลัดไปแล้วกัน นี่เลตตัสนะคะเจ็ดสิบสามเยน ถูกมาก อ่า ลีฟเล็กตัสนะคะ ก็เจ็ดสิบสามเยน ราคาถูกถูก อ่า จริงๆเพาะเองก็ได้นะ แต่ว่าปีนี้แม่ออยไม่ได้มีเวลาเพาะ อันนี้ก็ เลตัส สาม ตัวลีฟเล็กตัสก็ นี่สี่อันนี้เราได้พวกผักสลัดนะคะ หนึ่งตะกร้าหกต้น แต่เราดูผักอื่นต่อ นี้เป็นกะหล่ำปลีพันธุ์ที่แพงหน่อยหัวใหญ่ มันไม่ใช่สิ เขาขายเป็น ไม่ได้แพงหรอก ขายสี่ต้น ร้อยเก้าสิบแปดเยน แต่แม่ออยคงปลูกไม่ถึงสี่ต้นเนาะ กะหล่ำปลี เลือกอย่างละแปดสิบเยนไปดีกว่า ตะกร้าที่สองนะ กะหล่ำปลี อันนี้ก็แม่ออยก็ที่บ้านกินกะหล่ำปลีเยอะนะ ก็จะเลือกเอากะหล่ำปลีไปปลูก อันนี้สักต้นหนึ่ง ก็กะหล่ำปลีปีนี้ก็คงต้องปลูกสองต้นพอนะคะ มันเลือกอีกพันหนึ่ง ตรงนี้ก็เจ็ดสิบสามเยน คือต้นกล้าเขาเนี่ยแบบแข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่มากนะที่เนี่ย ถ้าเทียบเทียบจากหลายๆที่ที่แม่ออยไปซื้อต้นกล้ามานะคะ เนี่ย ใช้ได้เลย มี celery ที่อาจจะแพงหน่อย แต่ปีนี้ลองปลูก celery ด้วยดีกว่า สักต้นหนึ่ง เพราะว่า celery มันจะเก็บกินได้เรื่อยๆนะ จริงๆเราหักใบนอกได้ คือต้นกล้ามันใหญ่มากอะ คือซื้อไปกินได้เลย ร้อยหกสิบห้าเยน celery จะแพงกว่าชนิดอื่นเยอะเลย โอเค เอา celery ไปต้นหนึ่ง ปีนี้ก็จะปลูกแบบ อย่างละต้นสองต้นนะคะ เอาที่กินทัน ไม่งั้นเดี๋ยวเรากินไม่ทัน ผักกาดขาวที่บ้านก็กินผักกาดขาว แต่ปีนี้จะปลูกสักสองต้นพอ เพราะมันต้นใหญ่มาก ปีที่แล้วนี้ก็ต้องคิดเมนู ข้าวอากินะก็จะปลูก ผักกาดขาวกัน เพราะว่าจะกินโอนาเบะนะคะ ก็จะใช้เยอะหน่อยนาเบะ นี่ก็ผักกาดขาวนะ ก็จะเอาไปสองต้นพอ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ใหญ่หน่อยนะ ผักกาดขาว พยายามเลือกที่ไม่มีรอยแมลงกินนะคะ แล้วก็ใบเขาจะติดติดกันหน่อย ถ้าแบบบางเนี่ยมันจะมีรอยแมลงอย่างเงี้ย ก็เราก็ ไม่เอาเนาะ อืม ต้นนี้สวยหน่อย ผักกาดขาวนะคะ ก็เลือกไปสองต้น นี่เป็นผักใบซะส่วนใหญ่นะ มีกะหล่ำปลี ผักกาดขาว เซลเลอรี่ อ่ะ ตะกร้าที่สองเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องมีอีกนิดนึง จะปลูกหมดไหม <laughs> เดี๋ยวลองดูอีกนิดนึงนะคะ ได้สองตะกร้าแล้ว ตะกร้าที่สาม ตรงนี้เป็นโซนบรอกโคลีนะคะ ก็ กับ ดอกกะหล่ำ ก็เลือกอย่างละต้นละกัน ปีที่แล้วก็ปลูกนะ แต่ว่า ถูกขโมยไป แต่ปีนี้ก็จะปลูกอีก อ่า อันนี้เป็น ดอกกะหล่ำสีม่วงนะคะ ลองปลูกดู นี่ เจ็ดสิบสามเยน กะหล่ำดอกสีม่วง โอเค กะหล่ำดอกธรรมดาสีขาว ก็จะลองปลูกดู นี่ เจ็ดสิบสามเยน โรมาเนสโกนะคะ มีต้นกะละ ต้นโรมาเนสโก เจ็ดสิบสามเยน ในบรอกโคลีเป็นบรอกโคลีที่กินก้านเนาะ ก็เอาไปต้นหนึ่ง อย่างละต้นอย่างละต้นนะคะ จริงๆชอบกินผักใบมากกว่าแหละที่บ้าน ถ้าผักอย่างนี้มันกินใบไม่ได้นะ มันก็เสียเวลาปลูกเยอะด้วย เปลือง พื้นที่ด้วย แล้วก็กินได้น้อยเนาะ อ่ะ ก็เอาบรอกโคลีไปอีกต้นหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ เสียค่าต้นไม้อีกแล้วแม่ออย บาดเจ็บกับต้นไม้ไปเยอะ นี่ก็ได้ต้นผักอีกแล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้ นี่เราก็ปลูกลองเอาไปปลูกก่อน ทั้งหมดวันนี้ได้สามตะกร้าเนาะ แต่ก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็จะเอาไปปลูกที่สวน สุซาโนอิกิเป็นร้านที่เกี่ยวกับเนี่ยนะคะ มันก็จะมีช่วงเก็บเกี่ยว มันก็จะมีโมมิการะ มี แกลบดิบ ถุงเบลอเลย สองร้อยเยน ซึ่งถูกกว่าร้านแบบ ร้าน ดี ทู หรือว่าร้านโฮมเซ็นเตอร์นะ ส่วนถุงใหญ่ขนาดนี้นะ แปดร้อยเยนนั่นเอง นี่นะคะ พอเขาเก็บเกี่ยวเสร็จเขาก็จะมีของพวกนี้มาวางขาย มันไม่ได้มีทั้งปีนะ แล้วก็จะมีฟาง มีแบบฟางขายอย่างนี้ ตรงนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย เยนนะ ก็ จะมีขายในเฉพาะช่วงเก็บเกี่ยวอากิเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นแกลบ เผานะ ก็มีค่ะ ตอนนี้ตัวแกลบเผาจะแพงขึ้นมานิดนึง สามร้อยห้าสิบ เยน แม่ก็จะซื้อเก็บจากร้านนี้ไปนะ มันไม่ได้มีทั้งปีอยู่แล้ว
วันนี้ก็จะมาทำข้าวหน้าแซลมอนอะโวคาโดนะคะ แบบง่ายๆ สิบนาทีก็เสร็จค่ะ แล้วก็เป็นเมนูสุขภาพด้วย สูตรข้าวหน้าแซลมอนอะโวคาโดแม่ออยจะแปะสูตรเอาไว้นะคะ ในกล่องข้อความก็จะเขียนเอาไว้อย่างละเอียดเพื่อนๆอาจจะเข้าไปดูในตรงนั้นก็ได้ค่ะ
'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da-da. Oh, today I am time traveling.
And every time that you are closing your eyes, I will be beside you. And my heart will glide across the miles to fly right to you. 'Cause when I dive into the traffic, the echo of your voice is all I hear. I'm never tired of your laughing so far, but ever so near. So I lay my head to rest when the sun is rising. I start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. So today I am time traveling. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today.
อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนอะโวคาโดดงนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆ เมนูสุขภาพนะคะ สิบนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นมื้ออาหารเที่ยงของแม่ออยค่ะ อิตาดากิมัส ก็ง่ายๆนะคะแม่ออยก็จะทานกับชาเขียวนะคะ ช่วงนี้ลดน้ำหนักนิดนึงก็จะประมาณนี้ อืม รสชาติใช้ได้เลย นี่ก็เป็นกิจกรรม Healthy Healthy แบบง่ายๆนะคะ ของแม่ออยในหนึ่งวันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำสูตรข้าวหน้าปลาแซลมอนอะโวคาโดไปลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ